สวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวก็ มาวิเคราะห์กราฟให้ดูกันนะครับ อันนี้มาดูจุดเข้าจุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้นะครับที่ กดลงนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมีแรงขาย นะครับแรงขายลงมาแล้วนะครับแท่งเขียวก่อนหน้านะครับขึ้นเป็นแค่พักตัวนะครับแล้วก็ขึ้นมาติดแนวต้านบริเวณแถวนี้นะครับ อันนี้คือแนวต้าน ของกราฟล่าสุดที่มันวิ่งมานะครับ เขียวขึ้นไปแค่พักตัวนะครับผมก็เลยมองมองลงตามแรงของแท่งเทียนนะครับอันนี้คือ มันมีแรงขายลงมาแล้วนะครับฝั่งนี้ขึ้นไปแล้วนะครับฝั่งนี้มีแรงขายลงมา ก็เลยมองเป็นขาลงต่อนะในในฝั่งนี้นะครับ อันนี้นะครับก็วิ่งลงมานะครับ เป้าหมายที่กราฟจะวิ่งลงมาก็คือผมมองไว้ก็คือแนวรับข้างล่างนี่เลยนะครับ กราฟมีโอกาสที่จะวิ่งลงมานี้ได้นะครับ แต่เราก็ต้องมองวิเคราะห์กราฟ ปัจจุบันด้วยนะครับว่า มันวิ่งแบบไหนอยู่นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับก็เราก็มองลงต่อเรื่อยๆนะครับเพราะกราฟมัน มันมันมีแรงขายลงมาแล้วนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านไว้นะครับเพราะกราฟเบรกทะลุลงมาแล้วนะครับ เราก็มองมองย่อขึ้นแล้วกดลงตามนะครับ อันนี้คือคือจุดเข้าในจุดนี้นะครับ คือเราต้องมองมองกราฟให้ออกนะครับว่า กราฟแนวโน้มมันมันวิ่งไปแบบไหนนะครับ แนวรับแนวต้านอยู่จุดไหนนะครับแท่งเทียนปิดแบบไหนพวกนี้นะครับ พฤติกรรมราคานะครับ อย่างน้อยๆเราก็ต้องรู้เรื่องโครงสร้างนะครับโครงสร้างการวิ่งของกราฟให้ออกนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะเอา จะเอาเรื่องการ โครงสร้างการวิ่งของกราฟเอามาให้ วิเคราะห์ให้ดูกันนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับมันลงมาแล้วนะครับแรง แรงขายมันที่มันไม่ไม่ลงมาเพราะว่ามันติดแนวรับอยู่นะอย่างนี้นะครับ เราเห็นว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับแล้วมันลงมามันก็เลยติด มันมันไม่ทะลุนะครับมันก็เลยขึ้นพักตัวนะครับแต่ที่ผมมองลงอยู่ก็คือ มันก็ยังติดแนวต้านอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็ยังติดแนวต้านอยู่มันขึ้นไปแล้วก็โดนแรงขายกดลงมานะครับแต่นี่มันมีไส้ ก็คือมันมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นมา ปิดไส้นี้ก็ได้นะครับผมก็เลย ยังไม่กดลงในแท่งนี้นะครับคือคอยให้มันย่อขึ้นมาให้มันได้ราคาดีๆก่อนนะครับ ถึงจะกดลงนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงอยู่นะครับ แต่ทีนี้แรงซื้อมันไม่มีขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ผมดูจากแรงสวิงของกราฟที่ ที่มันวิ่งอยู่นะครับ อันนี้มันไม่มีแรงแรงที่จะขึ้นไปนะครับ มันมีแรงขาย ลงมานะครับ อันนี้ผมดูอ่านจากแรงแท่งเทียนนะครับ มันมีแรงขายลงมามากกว่าที่มันจะขึ้นนะครับ ผมก็เลยกดลงในแท่งนี้อีกนะครับ แต่ความเสี่ยงมีไหมมันก็มีนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ย มันมีไส้มันลงมาแล้วมันมีไส้ของแรงซื้อขึ้นไปนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ แท่งนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ลงมาก็ได้นะครับ มันอาจจะ ย่อลงมาแล้วติดแรงซื้อตรงนี้เราอาจจะขึ้นไปปิดเป็นเขียวอีกก็ได้นะครับ อันนี้คือคือความเสี่ยงของจุดนี้ที่ผมเข้านะครับ เนี่ยนะครับ เห็นว่ากราฟมันไม่ยอมลงเพราะว่ามันมีแรงซื้ออยู่จุด จุดแท่งก่อนหน้านะครับ อย่างนี้แท่งต่อไปผมก็ยังมองลงอีกนะครับ เพราะว่าแนวโน้มมันเป็นฝั่งขาลงมานะครับ อันนี้มัน ได้ราคาไม่ดีนะครับ กราฟที่จริงได้จุดข้างบนนี้จะดีกว่านะครับ หรือไม่อาจจะให้ย่อขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยจะดีนะครับ แล้วเราค่อยกดลง นะครับ มันจะลดลดความเสี่ยงได้เยอะหน่อยนะครับ แต่จุดนี้ก็ได้ราคาที่ต่ำลงมานะก็ อาจจะมีความเสี่ยงได้ เพราะว่ากราฟอาจจะลงมาชนแนวรับตรงนี้บริเวณแนวนี้ที่มีแรงซื้อแล้วอาจจะดีดขึ้นไปก็ได้ นะครับ ดังนั้นเราต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีๆนะครับ ว่าเงินในพอร์ตเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ เราไม่ควรที่จะมั่นใจอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในจุดใดจุดหนึ่งนะครับ เฉลี่ยในการออกออเดอร์นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับกราฟได้นะครับ เราก็ได้แค่วิเคราะห์ตามกราฟไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็ยังมองลงอยู่นะครับ เนี่ยอย่างนี้ผมก็คอยให้มันย่อขึ้นไปนะครับ เพราะอันนี้ ก็คือแนวต้านนะครับ จากเมื่อก่อนก่อนหน้านะครับ มันลงมาแล้วมันติดตรงนี้เป็นแนวรับอยู่ใช่ไหมครับ มันติดแนวรับอยู่ แล้วพอมันทะลุลงมานะครับ จากแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้านแทนนะครับ อันนี้พอมันย่อขึ้นมาก็ขึ้นมาหาแนวต้านนะครับ ผมก็เลย กดลงต่อนะครับ เนี่ยถ้าเราเล่นตามตามแรงของแท่งเทียนเนี่ยเราจะจะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะว่า มันมีแรงขาย ที่ที่มากกว่านะครับ เวลาขึ้นก็เหมือนกันนะครับ เวลาขึ้นอย่างนี้นะครับ เวลาขึ้นก็เหมือนกัน มันจะมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับ ฉะนั้นการเข้านะเข้าพยายามเข้าตามตามแรงของแท่งเทียนนะเราก็จะได้เปรียบนะครับ เราจะได้ราคาที่ดีขึ้นลดความเสี่ยงลงนะครับ อย่างน้อย win rate เราก็จะจะดีกว่านะครับ จะดีกว่าการเล่นสวนเทรนนะครับ นี่อย่างนี้ครับ ขึ้นมาก็มีแรงขายลงนะครับ ผมก็เลยมองลงต่อนะครับ เป้าหมายที่ผมมองไว้ก็คือกราฟมันมีโอกาสที่จะลงมาถึงแนวรับข้างล่างเนี้ยนะครับ แล้วฝั่งนี้มันขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วก็มีแรงขายที่ ส่งกราฟลงนะครับ นะผมก็เลยมอง มองลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วตรงนี้ มันไม่มีแนวแนวรับอยู่ด้วยนะครับ มันห่างแนวรับอยู่นะครับ แนวรับถัดไปก็มีพวกบริเวณแถวนี้แล้วก็บริเวณจุดนี้นะครับ เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงมาถึงแนวนี้ได้นะครับ มันมีช่องว่างให้กราฟวิ่งลงมาอยู่นะครับ ก็เลย พยายามกดลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันย่อขึ้นไปแล้วเนี่ยผมไม่ทันกดลงนะครับ เลยไม่ทันออเดอร์จุดนี้นะครับ เลยไม่ได้ทัน เข้าในแท่งนี้นะครับ นี่มาเข้าแท่งนี้แทนนะครับ คือจุดไหนที่เราเข้าไม่ทันนะครับ จังหวะมันไม่ได้เนี่ยเราก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องเข้าทุกแท่งเลยก็ได้นะครับ เข้าเล่นในจุดที่ที่เรามองออกนะครับ ที่มันจะได้ลดความเสี่ยงของเราลงได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับกราฟมันก็พยายามที่จะลงมาหาแนวรับนะครับ ให้เราไปลองไปฝึกไปไปอ่านแท่งเทียนดูนะครับ ดู แนวรับแนวต้านนะครับ พฤติกรรมการวิ่งของกราฟต่างๆพวกนี้นะครับ ยิ่งเราฝึกเยอะเราก็จะได้ประสบการณ์นะครับ เราจะเห็น พฤติกรรมการวิ่งของกราฟมากขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ เพราะเทคนิคพวกนี้มันไม่มีอะไรที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันไม่มีอะไรที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่การบริหาร ความเสี่ยงในการเทรดของเรานะครับ วันไหนที่เรามองกราฟออกเราก็ เทรด วันไหนที่เรามองไม่ออกเราก็งดไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันก็ได้นะครับ จุดไหนที่มันเกิดความเสี่ยงแล้วเราก็ เว้นไปก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ กราฟมัน มันมีแรงขายเยอะอยู่นะครับ ผมมองว่ากราฟมันมีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะครับอย่างจุดนี้นะครับ มันก็คือเป็นแนวต้านนะแท่งเขียวขึ้นไปมันก็ติดแนวต้านอยู่นะครับ มันติดแนวต้านเราก็มี แรงขายนะครับ แรงขายที่ส่งกราฟลงมาด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่ากราฟมันมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับ แนวรับอยู่จุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ที่มันกราฟมันเคยมาสร้างเอาไว้นะครับ ถ้ามันเบรกทะลุแนวนี้ลงมาอีกเนี่ยเราก็ยังมองลงต่อได้อีกแสดงว่าแรงขายเยอะจริงๆนะครับ แรงขายเยอะจริงๆคือ แรงซื้อเนี่ยมันยัง มันไม่สามารถที่จะ ส่งกราฟขึ้นไปได้นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยผมก็ดูระยะไกลๆว่ามันมีแนวรับอยู่จุดไหนอีก นะครับเพราะว่าบริเวณจุดนี้เนี่ย มันลงมาเนี่ยมันมันทะลุแล้วนะครับ ผมก็เลยมองระยะไกลๆว่าระยะไกลๆต่อไปเนี่ย มันมีแนวรับอยู่บริเวณจุดไหนอีกนะครับ เนี่ยผมก็เลยมองว่ามันยังมีโอกาสที่จะลงมาได้อีกนะครับผมก็เลยมองลงต่อนะครับก็เลยกดลงต่อ เนี่ยเราก็ไล่แนวไปเรื่อยๆนะครับนะครับ แนวระยะใกล้ระยะไกลต่างๆพวกนี้นะครับดูว่ามันมีแนวอยู่จุดไหนนะครับ เนี่ยเราก็เทตาม ตามแนวไล่แนวมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมว่าผมไม่จำเป็นต้องดูพวกอินดี้พวกอะไรเลยนะครับก็คือการ ใช้แค่แนวรับแนวต้านแล้วก็การอ่านแท่งเทียนนะครับ เนี่ยนะครับผมก็กดลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันลงมาเยอะแล้วเนี่ยเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับว่ามันอาจจะเจอแนวรับแล้วก็ได้นะครับ อย่างนี้มันมีแรงขายอยู่นะผมก็เลยยังมองลงอยู่นะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มลงนะครับเนี่ยนะครับ trendline แนวโน้มลงอยู่นะครับกราฟมันก็ยังวิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาด OTC หรือวันธรรมดาพวกนี้นะครับ ผมก็ใช้เทคนิคแบบเดียวกันนะครับ คือไม่ได้เปลี่ยนเทคนิคในการเล่นเลยนะครับ เพียงแค่ให้เรามองแนวโน้มให้ออกนะครับว่า แนวโน้มกราฟมันวิ่งแบบไหนอยู่นะครับ เราก็พยายามอย่าไปเล่นแบบสวนเทรนนะครับ เพราะส่วนใหญ่คน ชอบแบบ กดสวนเทรนนะครับ อย่างนี้พอกราฟมันมีแรงขายลงมาบางคนก็ไปหาติดหาแนวรับพอเจอแนวรับคอยให้กราฟมันลงมาชนแล้วค่อยกดขึ้น คอยลงมาชนแล้วกดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะติดการเล่นสวนเทรนกันนะครับ ทั้งๆที่การสวนเทรนเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่โอกาสที่จะทะลุสูงนะครับ เราไม่ค่อยจะเน้นแบบตามเทรนนะครับตามเทรนเนี่ยความเสี่ยงมันมันน้อยกว่าเยอะนะครับ อันนี้ผมก็คอยจังหวะในการกดขึ้นนะครับเพราะว่า กราฟเนี่ยมันลงมาแล้วนะครับมันลงมาแล้วก็ มันเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับ เนี่ยผมก็คอยให้ให้มันย่อลงมาแล้วกดขึ้นนะครับแต่จุดนี้นะครับ จุดนี้มันไม่ย่อให้นะผมก็เลยกดขึ้นนะครับแต่นี่ก็คือเสี่ยงกันถ้ากดจุดนี้นะครับ เพราะว่าราคามันสูงเกินไปนะครับอาจจะลงมา ปิดต่ำกว่าจุดนี้แล้วเราก็จะแพ้ไปได้เหมือนกันนะครับ ยังดีที่ที่ได้ราคานะครับมันปิดสูงไปหน่อยนะครับ ก็เลยชนะไปนะครับ ที่จริงเสี่ยงนะครับไม้นี้นะครับ ที่จริงเราต้องกดให้ได้ต่ำๆหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยผมก็จะคอยให้มันย่อลงมานะครับ เพราะว่าจุดนี้มันมีแนวต้านอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยมันมีแนวต้านอยู่เนี่ย ถ้าเรากดได้ราคาไม่ดีครับ อาจจะขึ้นไปชนแนวต้านแล้วโดน โดนดีดลงมาก็ได้นะครับ เพราะว่าแนวโน้มฝั่งนี้มันเป็นขาลงมาด้วยนะครับ มันอาจจะขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนแล้วโดนดีดดีดลงมานะครับ เราก็เลยต้องคอยให้มันย่อลงมาก่อนค่อยกดขึ้น อย่างนี้มันมีช่องว่างให้กราฟวิ่งอยู่นะครับ ผมก็เลยกดขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะครับ กราฟวิ่งยังไม่ถึงแนวต้านนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่มีแรงขึ้นนะอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะลงต่อได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ถ้าเราลังเลแล้วเราก็ หยุดเล่นก็ได้นะครับ ถ้าเราทำกำไรมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ เราต้องมีจุดที่เราจะ stop loss ของตัวเองของเราด้วย ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ แล้วสำหรับท่านใดที่ สนใจอยากเรียนรู้แบบละเอียดนะครับ สามารถปรึกษาสอบถามกับผมได้ตลอดนะครับ ผมก็มีคอร์สเรียนออนไลน์อยู่นะครับ คือ มีทั้งกราฟเส้นและแท่งเทียนนะครับ อันนี้จะเป็นคอร์สวิดีโอออนไลน์นะครับ คือสามารถ เข้ามาดูเข้ามาชมได้ตลอดนะครับ ดูผ่านออนไลน์นะครับ จะเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ ช่วงที่เราว่างๆอยู่นะครับ ก็สามารถเปิดคลิปดูได้นะครับ ระหว่างตอน เย็นหลังเลิกงานพวกนี้นะครับ ก็จะมีคลิปอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าคลิปนะครับ แล้วก็จะเป็น คลิปสอนนะครับ มีสอนทั้งกราฟเส้นและแท่งเทียนนะครับ นะครับ ผมจะมีสอนแบบแนวรับแนวต้านแบบละเอียดการอ่านแท่งเทียนต่างๆนะครับ แล้วก็มีกลุ่มสำหรับพูดคุยส่งการบ้านนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทักมาปรึกษาผมได้ตลอดนะครับ ระหว่างที่เรียนจุดไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะตรวจการบ้านให้นะครับ มีออเดอร์ไหนที่ เข้าไม่ถูกหรือมองไม่ออกวันนี้นะครับ ก็ส่งมาให้ผมวิเคราะห์ ให้ดูได้นะครับ แล้วก็เข้ามาก็ติดต่อ สนใจเรียนก็ติดต่อที่เพจ TD trader ได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มา เลยก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีคอร์สสำหรับท่านใดที่ไม่อยากเรียนออนไลน์ อยากจะเรียนส่วนตัวนะครับ สามารถ สอบถามในระหว่างเรียนได้รายได้นะครับ ก็ ทักมา ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นัดวันเวลาที่สะดวกเรียนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ